Verena Sure นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยควบคุมน้ำหนักชนิดแคปซูลนะครับ ประกอบด้วยไคโตซานจากพืช ช่วยดักจับไขมันส่วนเกินและขับออกทางการขับถ่ายนะครับ นอกจากนี้ยังช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดได้นะครับ ส่วนโครเมียม amino acid chelate นะครับ จะช่วยเร่งการเผาผลาญไขมัน และควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด โดยทำให้ฮอร์โมนอินซูลินทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ หลักการทำงานง่ายๆของไคโตซานนะครับ มีเพียง สาม ขั้นตอนนะครับ คือ หนึ่ง ดักจับ สอง ฟอร์มเจล และ สาม ขับออกครับ โดยเมื่อไคโตซานเข้าสู่ร่างกาย จะละลายในกระเพาะอาหารที่มีฤทธิ์เป็นกรด และเข้าจับตัวกับไขมันนะครับ หลังจากนั้นจะเคลื่อนที่เข้าสู่ลำไส้เล็กที่มีสภาวะเป็นกรดน้อยลง ทำให้ไคโตซานมีลักษณะกลายเป็นเจลนะครับ ไขมันจึงไม่ถูกดูดซึม และถูกขับออกจากร่างกายอย่างเป็นธรรมชาติ ไคโตซานใน Verena Sure นะครับ ถือว่าเป็นไคโตซานที่มีความปลอดภัยมากที่สุด โดยจัดอยู่ในเกรด General Recognized as Safe Substance นะครับ หรือ จี อาร์ เอ เอส Grade นะครับ นอกจากนี้ยังสามารถช่วยควบคุมระดับไขมันชนิดไม่ดีในเลือดได้ หรือ แอล ดี แอล Cholesterol นะครับ โดยได้รับการรับรองจาก อี เอฟ เอส เอ ครับ นอกจากนี้การรับประทานผลิตภัณฑ์ Verena Sure ยังให้ผลแตกต่างจากการรับประทานยาลดไขมัน หรือ ออริสแตท นะครับ โดยจะไม่มีลักษณะของไขมันปนมากับอุจจาระ แต่จะเป็นลักษณะของเจลไขมันเคลือบอยู่บนอุจจาระแทน อีกทั้งยังไม่ส่งผลระยะยาวต่อตับ เหมือนกับยาลดไขมันนะครับ เพราะไม่ถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย จึงมั่นใจได้ว่าผลิตภัณฑ์ Verena Sure ใช้สารสกัดจากธรรมชาติและปลอดภัยแน่นอนครับ